สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้านี้ซันดาฟาร์มมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ให้กับพี่น้อง เอาความรู้ข้างคอกมานำเสนอเอาความรู้ข้างคอกมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะครับ เกี่ยววันนี้เสนอเกี่ยวกับเรื่อง ผนังมดลูกหนานะครับ ผนังมดลูกหนา ซึ่งมีคนถามมานะครับ มีคนสอบถามมาเดี๋ยวอ่านให้ฟังครับพี่น้อง เดี๋ยว ภาพอาจจะไม่นิ่งนะ ภาพอาจจะไม่นิ่งเพราะถือมือข้างไม่ถนัดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับว่า เขาปรึกษามาว่ายังไง เขาถามมานะครับ จากคุณอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับขอสงวนนามก็แล้วกัน ถามว่าอาจารย์ครับ ผนังมดลูกหนาใช้ยาอะไรรักษาครับ ผมให้เขามาตรวจท้องครับ เขาบอกว่าไม่ท้องแล้ว เขาก็บอกว่าหายามาฉีดครับ ก็ไม่รู้ครับ เขาไม่รักษาให้ครับอ้าว นี่ครับ คนที่มาตรวจนะครับ บอกเขาว่าผนังมดลูกหนาพี่น้องครับ จากประสบการณ์ผมเองนะครับ ผมผ่ามดลูกมานะ ผมผ่ามดลูกมา ประมาณ100 กว่าชิ้นแล้วนะครับ100 กว่าชิ้น ผ่าดูในผนังมดลูก พี่น้องครับผนังมดลูกผมเอาลงไว้ในหัวข้อ เอาภาพลงไว้ในหัวข้อเรื่อง ของทาง YouTube นะครับ ผนังมดลูกสัตว์นะครับ ไม่ว่าเป็นวัวเป็นควาย ในผนังมดลูกจะเป็นหนัง เป็นหนังนะครับ เป็นหนังที่เป็นร่องๆเป็นร่องๆจะไม่มีไขมันนะครับ จะไม่มีไขมัน จะไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรอยู่ข้างในเด็ดเลยนะครับ ก็จะถ้าตัวไหนมีลูกแล้วก็จะเป็นร่องรอยการขยายของมดลูกเท่านั้นเอง นะครับ จะไม่มีนะครับตามประสบการณ์ที่ผมผ่า มดลูกมาหลายเป็นร้อยอันแล้วนะครับ เป็นร้อยร้อยกว่า200นู่นแหละครับ นะผ่าดูผ่าพิสูจน์มา ไม่ปรากฏว่ามีผนังมดลูกหนานะครับ ไม่มีปรากฏคำว่าผนังมดลูกหนา พี่น้องลองศึกษา เรื่องโครงสร้างสัตว์ดีๆนะครับ ลองเอามดลูกมาผ่าดูก็ได้นะครับ หรือถ้าพี่น้องอยากจะดูของจริงว่าผ่าแล้วเป็นยังไงมาดูที่ซันดาฟาร์มได้เลยครับ มาดูที่ซันดาฟาร์มได้เลยนะ ว่าแล้วอย่าไปซ่ากับเขา แล้วสู้เขาได้ไหมล่ะ เขาเจ็บกว่านะ ไอ้เจ้าล้านเอ้ย นะครับพี่น้องครับผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเองผมไม่ได้เรียนไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนมา วิชาการผมก็ไม่เคยเปิดอ่านเปิดดูนะครับ ในตำรับตำราผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามดลูกวัวควายอาการผนังมดลูกหนานี่เป็นยังไงนะครับ เห็นมีผู้รู้หรือหลาย ๆ คนตอนนี้เอาเครื่องอุลตราซาวด์มาตรวจ ท้องวัวท้องควายตรวจมดลูกวัวควาย แล้วบอกเจ้าของว่าผนังมดลูกหนา จะต้องทำการรักษา ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีผนังมดลูกหนาด้วยเหรอครับนะฮะผมเองไม่มีถ้าใครมีความรู้เรื่องผนังมดลูกหนา ถ้าใครมีความรู้ช่วยแนะนำสั่งสอนผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองผมบอกได้เลยว่า ผมเอาความรู้ข้างคอกประสบการณ์ข้างคอกผมนะครับ มันมานั่งมาพูดมาคุย เรื่องการเล่าเรียนแล้วไม่เคยได้ร่ำได้เรียนครับ เรียนหมอ6 ปีเอาเวลาเลี้ยงควายดีกว่าครับ เพราะว่าอายุมันมากแล้ว <laughs> เขาไม่เปิดให้เรียนแล้วครับ นะเรียนก็เรียนได้แหละครับ แต่ว่าเขาไม่ได้รับรองแล้ว นะเพราะอายุมากแล้วเอาเวลาเลี้ยงควายดีกว่า เวลาที่เหลือเลี้ยงควายดีกว่านะพี่น้องนะ เนี่ยครับผมเองผมไม่เชื่อว่ามีอาการผนังมดลูกหนา อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ ใครจะมีความเห็นต่างยังไงก็แนะนำเข้ามาได้เลย สั่งสอนเข้ามาได้เลยครับ ผมเองไม่ ปิดกั้นตัวเองนะครับไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับ รู้ก็บอกว่ารู้ เพราะฉะนั้นตามประสบการณ์แล้ว ตั้งแต่ รู้จักสรีระร่างกายสัตว์มา ไม่มีคำว่าผนังมดลูกหนา ตามความเข้าใจของซันดาฟาร์ม สวัสดีครับ